สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ ที่ตำบลห้วยทรายเหนือนะคะ ชะอำเพชรบุรีนะคะ ห่างบายพาสเส้น สามสิบเจ็ด เพียง สามสิบ เอ่อ เพียง สิบ นาทีนะคะ เส้น สามสิบเจ็ด สิบ นาที ห่างสนามกอล์ฟสปริงฟิลด์ สิบ นาทีนะคะ มอศิลปากรก็ห่างเราเพียงแค่ ห้า นาทีตรงนี้เองนะคะ เข้ามาแยกช้างแทงกระจาด ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ เป็นที่โฉนดครุฑแดงนะคะ มีเขาล้อมวิวสวยๆ อากาศดีๆแบบนี้เลย อยากชวนเพื่อนๆมาอยู่ด้วยกันนะคะ ที่เพียงแค่ขนาดหนึ่งไร่แล้วก็สองงานนะคะ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ จะเห็นวิวอย่างนี้เลยนะคะ ถนนสามเส้นล้อมที่ไว้ ส่วนอีกหนึ่งเส้นอยู่กลางโครงการเลยค่ะ ถนนล้อมที่เลยค่ะ แล้ววิวแบบนี้แรงๆแบบนี้เลยค่ะ อขออนุญาตนิดนึงนะคะ ที่เห็นตรงนี้ก็คือภูเขาพุหวายนะคะ เป็นก้อนใหญ่ๆเป็นเทือกอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยนี่คือพุหวายอยู่ด้านหน้านะคะ ส่วนนะคะ เรามาถึงทิศตะวันตกนะคะ จะเห็นเป็นถนนในโครงการ เห็นเทือกเขาที่เห็นสลับซับซ้อนยาวเป็นเทือกนั่นคือตะนาวศรีค่ะนะคะ เป็นวิวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ถนนเข้าโครงการก็จะอยู่ตรงต้นไผ่นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เข้าโครงการหนึ่งเส้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งเราก็จะมีเพื่อนบ้านไม่วิเวกวังเวงจนเกินไป แล้วมีถนนกลางนะคะ แปดเมตร ตอนนี้เรามีเพื่อนบ้านซึ่งโอนเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะสร้างพูลวิลล่านะคะ อ่า ด้าน ด้านนี้นะคะ คือด้านเหนือนะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือเขา Black Mountain หัวหินค่ะนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ คือทิศตะวันออกนะคะ ล้อมมาอีกนิดนึงนะคะ มาเจอเทือกเขาที่เราพูดถึงอีกทีก็คือพุหวายค่ะ สวยงามเป็นเทือกสวยงามอย่างนี้เลยค่ะนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ มาชมสภาพจริงโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนค่ะ ราคาย่อมเยาเป็นกันเองมากเลยนะคะ เหลืออีกไม่กี่แปลงแล้วนะคะ รอเจอนะคะ รอเป็นเพื่อนกันที่นี่ สวัสดีค่ะ